ตัวนี้ผมก็จะเอาตัวที่มีสเกลนะครับ ซึ่งเป็นคนตัวของเราก็อันนี้ก็เพื่อนๆต้องเปิด Adobe Bridge นะครับ ถ้าเอ้ยไม่ใช่ครับอ่า Megascan นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ที่ Windows นะ Quixel Bridge นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเปิด Edit Plugin นะครับ Edit Plugin แล้วเพื่อนๆก็ไปเปิดมานะครับ Edit Plugin ก็จะมี Quixel Bridge นะครับ B R I นะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ตรงนี้ให้เรา แล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปตรงนี้นะครับ ในนี้ผมจะมาทำ Meta Human ไว้ไว้นะครับ ก็คือนี้แล้วก็ กดโหลดเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็กด add เข้าไปก่อนนะครับ Export แบบ Medium นะครับ ผมจะเอาตัว Meta Human นี้เข้ามาไว้ในงานนะครับ ซึ่งไปทำไว้ในจากเว็บ Meta Human เป็นรูปหน้าตัวเองไว้อยู่นะครับ ก็โหลดเข้าไป รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเขาจะโหลดโมเดลตัวนี้เข้าไปในงานเรานะครับ ก็เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ Meta Human แล้วไปสร้าง character ขึ้นมาได้นะครับ Unreal Engine เขาให้เราทำฟรีไว้อยู่นะครับ ทำเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้ว Export เป็น เอฟ บี เอฟ เผื่อว่าในอนาคต Unreal Engine เขาเริ่มเก็บตังค์เราจะได้มีโมเดลเหลือเราเหลือไว้อยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งให้ Unreal Engine Export โมเดลเข้ามา เดี๋ยวโมเดลก็จะวิ่งเข้ามาในงานเรา นะครับ รอสักครู่หนึ่ง ตัวนี้เป็น character ที่เอามาเป็นเป็นเทียบสเกลนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งก็จะมี Meta Human เข้ามานะครับ อันนี้ก็จะมี Meta Human นะครับ แล้วก็จะมีผมตั้งชื่อเป็น Here We Are Architect ตัวนี้ครับ เป็น บี พี สามารถสร้างเป็น First Person ได้นะครับ Character ได้มันเป็น บี พี บี พี Here We Are Architect ตัวนี้นะครับ เป็นตัวผมเองนะครับ แต่ว่าผมจะเอามาใส่เป็นโมเดลฉะนั้นเนี่ยก็ก็จะมีเป็น เอ๊บรอสักครู่นะครับ Prepare Shader อยู่ จริงๆพอเข้ามาแล้วเราก็สามารถปรับสีปรับอะไรได้นะครับ เวลาเราเข้ามาทำมาในโปรเจกต์แล้ว <coughs> ในนี้ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะให้ body มานะครับ ให้ face มาเป็น texture female hair male นะครับ มี material มี animation มีผมครับ มี material รูปต่างๆกันออกไป preview นะครับ Meta Human อันนี้ที่กำลังเราดูอยู่ มี level prototype นะครับ มี character อันนี้ก็คือจะเป็น mannequin ของ Unreal Engine เองนะครับ ตัวหุ่น โมเดลแล้วก็เป็นตัว Action Animation นะครับ Mannequin มี Mask ของ Mannequin เอง ลักษณะนี้มีผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ในตอนนี้เรายัง เปิด game mode อยู่นะครับ แล้วก็ plane ตัวนี้เรา Import เข้ามาเนี่ย จริงๆแล้วเราว่าเราไปที่เพื่อการเพื่อเป็นการระหว่างที่คอยในการ shader นะครับ เราสามารถไปที่ เปิดอ่ามาละโอเค ผมจะไปเอา metahuman ของตัวเองมาใส่นะครับ ก็ดึงตัวนี้มาใส่ ก็จะได้ sizing อันนี้ก็คือเอาตัวเองเข้ามาใส่เพื่อจะเทียบ sizing นะครับ ว่าห้องนี้จะอยู่ไงนะครับ ก็ใช้ได้ โอเค จะได้จะได้รู้สเกลกัน โอเค หลังจากนั้นก็มาเจาะประตูหน้าต่างกันนะครับ